สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีเฟิร์นโบราณโลกล้านปีดำรงเผ่าพันธุ์มายาวนานเลยค่ะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เป็นเฟิร์นที่มีรูปทรงสวยงาม สง่ามากเลยค่ะ เลี้ยงดูง่าย แต่ว่าโตช้ามากสำหรับต้นนี้คุณยายปลูกมานานแล้วค่ะ ดูได้จากหลังใบค่ะ หลังใบจะมีสปอร์ค่ะ ซึ่งต้นแก่มากๆเลยนะคะ ถึงจะมีสปอร์แบบนี้ให้เห็นค่ะ ตอนนี้ค่ะความสูงค่ะ ดูความสูงของน้องค่ะ รั้วคุณยายเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สูงเกือบเท่ารั้วแล้วค่ะนะคะ เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรแล้วนะคะ วิธีเลี้ยงให้เฟิร์นข้าหลวงเนี่ยกอใหญ่ๆ แล้วก็ใบสวยแบบนี้ก็เริ่มจากวัสดุปลูกเลยค่ะ คุณยายใช้ดินถุงนะคะ ผสมทรายกาบมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอก ในอัตราส่วนทุกอย่างหนึ่งส่วนเท่ากันหมดเลยค่ะ ส่วนการรดน้ำเนี่ยชอบความชื้นนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็ลดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ แต่ว่าอย่าลดทีละเยอะๆนะคะ ลดทีละพอประมาณค่ะ เพราะว่าถ้าลดเยอะเนี่ยน้ำขังก็จะทำให้เน่าได้ คือชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบความแฉะนะคะ ส่วนการวางก็วางไว้ที่ร่มรำไรค่ะ อย่างอันนี้ก็จะมีเงานะคะ เงาของบ้าน เงาของรั้ว เงาของต้นไม้ต้นอื่นบังอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเจอแดดแรงๆเนี่ยค่ะ ใบก็จะไหม้ได้ค่ะ ส่วนการบำรุงที่คุณยายจะทำให้ดูวันนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ สิ่งแรกนี่ค่ะ เป็น นี่ค่ะ เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนี่ก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แข็งแรง ใบสวยงาม เนื่องจากน้ำซาวข้าวเนี่ยมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชอยู่มากเลยค่ะ ได้แก่ธาตุเหล็ก คาร์โบไฮเดรต วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี สาม นะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่สองค่ะ นี่ค่ะ คุณยายตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากับปริมาณที่จะใช้นะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็จะมีการเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชนะคะ เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรง รากพืชหาอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยในการย่อยธาตุอาหาร แล้วก็วัตถุอินทรีย์ในดิน เพื่อให้พืชเนี่ยได้ดูดซับไปใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ อย่างที่สาม คุณยายก็ตวงมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าค่ะ ก็จะมีสารพวกฟอสเฟตซัลเฟตเทียบกับปุ๋ย เอ็น พี เค ก็คือตัว P นั่นเองค่ะ จะทำให้พืชเนี่ยได้รับปุ๋ยนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นค่ะ ซึ่งกำจัดมด ซึ่งเป็นศัตรูของเฟิร์นข้าหลวงได้อีกด้วยนะคะ การผสมนะคะ คุณยายก็จะใช้น้ำนี่ค่ะ น้ำประมาณ ห้า ลิตรค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือครึ่งครึ่งช้อนชานะคะ นะน้ำยาซักผ้าเนี่ยค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็คุณยายใช้ปริมาณก็คือนี่ค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนี่ก็หนึ่งแก้วค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณยายจะไปลดค่ะ เดี๋ยวไปชมที่ต้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะลดที่ต้นเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ใช้ สัปดาห์ละสองครั้ง สัปดาห์ละ โทษทีค่ะ ใช้สองสัปดาห์ครั้งค่ะนะคะ สองสัปดาห์ก็ใช้สูตรนี้ครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นน้ำซาวข้าวธรรมดาเนี่ย สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ ทุกวันลดได้เลยค่ะ ไปที่ตรง ดูตรงต้นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะลดที่ต้นเลยค่ะ ลดได้เลยค่ะ เป็นการบำรุงแล้วก็ไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ มดก็ชอบความชื้นเช่นเดียวกันค่ะ ต้นต่อมาก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นเล็ก ตรงนี้จะมีต้นเล็กอยู่สองต้นค่ะ ตรงใต้ต้นใหญ่เนี่ยค่ะ สูตรนี้ก็จะบำรุงนะคะทำให้กอใหญ่ๆนะคะ ดูใบเลยค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ สีเขียว สดใส งดงามมากเลยค่ะ จากที่คุณยายเล่าให้ฟังนะคะเฟิร์นข้าหลวงก็จะงดงามแบบนี้ได้ก็มีปัจจัยหลายอย่างค่ะ ได้แก่วัสดุปลูก ที่ใช้นะคะ แสงแดดที่เหมาะสมนะคะ ชอบร่มรำไรค่ะ การรดน้ำนะคะ ก็ต้องมีการรดน้ำที่ให้ความชื้นแต่ไม่แฉะขังนะคะ แล้วก็มีการบำรุงค่ะ จากสูตรที่คุณยายทำให้ดูนะคะ ก็จะได้ความงามที่ภูมิฐานสง่างาม คุ้มกับการที่เราได้ดูแลน้องเขานะคะ นอกจากสวยงามละน้องก็ยังเป็นไม้มงคลอีกด้วยค่ะ ทำให้บ้านของเรานะคะ มีความสง่างามงดงามมากเลยค่ะ เมื่อน้องเขาต้นใหญ่ๆ แล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ